สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่ในอะไรวะสาขาหนึ่งของแม่น้ำนาย มาตกปลานะไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า เราดูผลงานนะ
เป็นไงครับผลงานครับ
ได้แล้วหนึ่งตัว
ได้แล้วครับหนึ่งหนึ่งตัว รอชมตัวต่อไปครับ เนี่ยครับผลงานตัวที่สาม
Yes ฮูฮูยา
อันนี้ตัวที่เท่าไหร่ครับ
ตัวที่สองครับ
สองแต้ม
หัว
เดี๋ยวเราตกปลาดุกเสร็จนะครับ เราจะเอาไปให้เนี่ยคนงานที่เขาทำมาทำงานกันนะครับ
ได้เลือดปลาดุกเนี่ยนะเป็นอย่างที่แบบบยักกรรมแล้ว
นี่ยังมันเนาะ
อ้าวยังมันหลายนะ
ยังปลาดุก
มีอาทิตย์ใหญ่ล่ะไม่ได้โอ้ย
สภาพ
มันหลากแต่มันมันหลากไปนะ
นี่ว่าจะ
โอ้ยระวังติดหัวกันก็เพราะเขาก็คิดอะไรใครกันนะทำไมอืมดุกหลุดเอ้ยเอ้ยเอ้ย
เนี่ย
ยังไม่อะ
You one catfish. I give you.
พอเขาเอาถังเอา You want to take the best one? Yeah, I give.
Basket. Yeah.
อ่าอ๋อ
Yeah, return basket.
ก่อนนี้ได้ก่อน
เทใส่เลย
เอานี่ไปฟัง ไปฟังปุ่นดีกว่า บอกแล้วเขาเหงา ฟิตฟิต
ตะกร้า basket basket.
Yes yes.
<laughs> เอ๊ะอ่า near airport.
Oh, airport.
Yeah, <laughs> very far. No, uh, very far, very far. <laughs> Near airport.
นี่ว่าจะไปนี่เหรอ แกงใส่น้องไม้ส้มอยู่แบบ
ให้ไปแล้วนะครับว่าเขาจะไปแกงใส่หน่อไม้ดองนะครับ จะฟิลว่าจะแกงใส่หน่อไม้ดอง
ก็แต่ รู้อีกแล้ว